สวัสดีค่ะอยู่กับรายการ Health Addict Review วันนี้นะคะเราจะมารีวิวน้ำจิ้มที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานนะคะ เรียกได้ว่าไปจิ้มกับอะไรก็อร่อยนั่นก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดนั่นเอง แต่น้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยก็จะต้องมีอุปกรณ์อย่างมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครกนะคะรากผักชีกระเทียมพริกนะคะแล้วก็ไหนจะต้องมาหั่นมาสับมาตำมาโขลกกันอีกนะคะ ถ้าสมมติว่าเราไม่มีพวกครกหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยแล้วเราอยากกินน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยรูปแบบสำเร็จรูปนะคะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งแต่ว่ายี่ห้อไหนเนี่ยจะแซ่บนัวถึงใจเหมือนกับรสมือของเราที่เราทำเองเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองชิมกันค่ะ และเมนูที่เราจะมาทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะนั่นก็คือลูกชิ้นปลาเยาวราชนั่นเองที่เราซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อและผลิตที่สมุทรสาครนะคะ ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเยาวราชเลยอะสำหรับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบรนด์แรกของเรานะคะนั่นก็คือตาเด็กสมบูรณ์นั่นเองเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เขาเขียนว่าเป็นน้ำยำและที่สำคัญคือเป็นสูตรคีโตด้วยนะคะนั่นก็คือไม่ใส่น้ำตาลเลย ไม่มีผงชูรสนะคะ ไม่มีแป้งใครที่รับประทานคีโตอยู่สามารถรับประทานได้นั่นเองสำหรับสูตรนี้นะคะ ซึ่งจุดสำคัญของน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยมันคือความแบบแซ่บนัวใช่ไหมมีทั้งเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดนั่นเองนะคะ เรามาดูกันดีกว่า นี่ดูจากสีเขานะคะ ก็ดูมีความข้นอยู่นะคะ มีความเข้มข้นนะ กลิ่นแบบพริกกระเทียมนะคะ ซึ่งชัดมากกลิ่นพริกกระเทียม มาเดี๋ยวเราลองมาชิมกันอุ้ยลูกชิ้นเด้งมาก ส้อมเจาะไม่ทะลุนะคะ สำหรับรสชาติคือมีความเผ็ดนำเลยนะคะแล้วก็มีกลิ่นกระเทียมตามมานะคะหวานกลมกล่อมนะคะ แต่สำหรับใครที่ชอบรสชาติเค็มเนี่ยอาจจะไม่ได้เค็มโดดขนาดนั้นนะคะ ซึ่งโดยรวมเนี่ยรสชาติก็คือจะกลมกล่อมค่อนข้างไปทางเผ็ดนะคะ ไปทางแซ่บนิดนึงนั่นเองสำหรับราคาก็คือ 1 ขวดอยู่ที่ 92 บาทเท่านั้นเองสำหรับใครที่จะพกไปต่างประเทศนะคะอันนี้ก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่แนะนำเลยค่ะ แล้วแบรนด์ต่อมานะคะนั่นก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดตาหอยนางรมนั่นเอง ยี่ห้อนี้เขาก็ทำทั้งน้ำปลาแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะคะเขาให้คอนเซปต์ว่ารสชาติจัดจ้านจากสีเนี่ยดูมีความเป็นแบบว่าแยกชั้นกันระหว่างน้ำกับพริกอะมันดูเป็นแบบน้ำใสๆนะไม่ได้มีความเข้มข้นเท่าไหร่แต่เดี๋ยวเราลองมาชิมกันว่ารสชาติเขาอาจจะดีก็ได้นะ ปากขวดค่อนข้างใหญ่นะคะ เวลาเทต้องระวังนิดนึงนะคะกลิ่นน้ำปลานำเลยอะลองชิมกันเลยดีกว่าแต่กลิ่นตอนนี้คือแบบกลิ่นน้ำปลา จากที่ชิมมาแล้วนะคะ รู้สึกว่ารสชาติเขาจะมีความเค็มนำนะคะ มีกลิ่นน้ำปลาออกมาก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ตามไปด้วยความเผ็ดของพริก ซึ่งมันจะมีความเผ็ดแบบร้อนๆตามหลังมาอยู่แล้วนะคะ โดยรวมเนี่ยรสชาติเนี่ยออกไปทางเหมือนน้ำยำมากกว่าที่จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่มันแบบเข้มข้นแล้วก็เปรี้ยวๆใช่ไหมคะสำหรับหอยนางรมราคาจะอยู่ที่ 33 บาท ก็หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยนะคะ แล้วแบรนด์ต่อมานะคะนั่นก็คือ Pure Food นั่นเอง ซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยจะโดดเด่นในเรื่องน้ำสลัดนะ แต่ว่าเขาก็มีมาทำเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยสีน้ำจิ้มซีฟู้ดของเขาเนี่ยจะค่อนข้างแบบดูแปลกตานะมันจะแบบเขียวก็ไม่ใช่จะแดงก็ไม่ใช่นะคะเขาผสมพริกหลายสีนะมันก็เลยออกมาเป็นสีนี้นั่นเองเดี๋ยวเราลองมาเทกันเลยดีกว่าว่ารสชาติของเขาจะเป็นยังไงนะคะนี่มีความ ใสนะคะ ก็มีความข้นเล็กน้อยนะ แต่ว่าก็ยังค่อนไปทางใสอยู่นะคะ มาดูดีกว่าว่าเขาใช้อะไรบ้าง จากเท่าที่ดูนะคะ มีเกลือ มีน้ำตาล มีกระเทียม อันนี้มีน้ำมะนาวนะคะ คือมีน้ำมะนาวแล้วก็มีน้ำส้มสายชูอยู่ในนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันเลยดีกว่า สำหรับเพียวฟู้ดนะคะ รสชาติจะออกไปทางหวานนำ คือกินไปคำแรกนี่คือรู้สึกว่ามันมีความหวานเลยนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยความเผ็ดร้อนเล็กๆนะคะ มีความเปรี้ยวหน่อยๆนะคะ ซึ่งเป็นเปรี้ยวแบบว่ามีความเป็นแบบเราเริ่มได้รู้สึกถึงแบบรสชาติเปรี้ยวของมะนาวขึ้นมาบ้างแล้วนะคะ โดยรวมก็คือมีความหวานนำสำหรับใครที่ชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบว่าที่ไม่ค่อยเผ็ดมากนะ แล้วก็มีความหวานๆเนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะคะสำหรับเพียวฟู้ดราคาจะอยู่ที่ 49 บาทเท่านั้นเอง ก็คือขวดใหญ่มากเลยนะคะ ก็หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยนะคะ ใครที่ชอบหวานน้ำนี่อันนี้แนะนำเลยนะคะ แล้วแบรนด์ต่อมานะคะนั่นก็คือ CP น้ำจิ้มซีฟู้ดนั่นเองนะคะอันนี้เขาบอกว่าจิ้มกับอะไรก็อร่อยและที่สำคัญคือใช้มะนาวแท้ด้วยนะคะนั่นก็คือไม่มีน้ำส้มสายชูเลยนะคะ ใช้มะนาวแท้ๆเดี๋ยวจะมาชิมดีกว่า เพราะว่าเราอะคาดหวังกับเขาไว้เยอะ แล้วขวดเขานี่ก็คือสกรีนมาแบบว่าไม่ให้ดูน้ำข้างในก่อนด้วยนะว่าเป็นประมาณไหนนะเราต้องมาเทดูเอง หรือแอบดูตรงนี้ก็ได้อยู่นะหูมีความเข้มข้นนะเนี่ยมีความข้นนะคะนี่ ขอดมกลิ่นก่อน กลิ่นเหมือนทำเองเลยอะกลิ่นแบบมะนาวเปรี้ยวขึ้นมาถึงแบบถึงหัวแล้วนะคะ เปรี้ยวแบบเปรี้ยวปี๊ดเขาบอกว่าเปรี้ยวซีดจี๊ดถึงใจ เฮ้ยแค่กลิ่นมันก็ได้แล้วนะ มาเดี๋ยวลองมาชิมกันดีกว่า มันเหมือนมีความแบบขมๆเปลือกมะนาว เหมือนว่าเราบีบมะนาวแล้วเราขยี้มันแรงอะมันเลยแบบ มีรสของเปลือกมะนาวอยู่สำหรับรสชาตินะคะ โดยรวมแล้วเนี่ยจะมีความเปรี้ยวโดดเลย คือเปรี้ยวแบบเปรี้ยวชั้นแบบ present มะนาวมากนะคะสำหรับน้ำจิ้มซีฟู้ดของ CP และตามมาด้วยรสชาติของความเผ็ดนะคะ เผ็ดก็คือเผ็ดร้อนเลยตอนนี้ก็คือแบบร้อนไปในคอเลยนะคะ และที่สำคัญคือมันมีความหวานหน่อยๆนะคะแล้วก็เวลาเราจิ้มไปเนี่ยเท่าที่เห็นมาเนี่ยคือรู้สึกว่ามันติดกับอาหารที่เราจิ้มดีมากนะคะ ด้วยความที่มันแบบเข้มข้นมากเลยนะคะ ถ้าใครที่ชอบเปรี้ยวมะนาวแท้เนี่ยอันนี้ใช้ได้เลยนะคะสำหรับรสชาติเปรี้ยวสำหรับราคานะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดตา CP จะอยู่ที่ 49 บาทก็หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยนะคะ ก็ลองไปหากันดูค่ะสำหรับใครที่ชอบซีฟู้ดแบบมะนาวแท้นะคะ แล้วแบรนด์สุดท้ายนะคะนั่นก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดตาเจเล็กนั่นเองนะคะ จากชื่อแบรนด์นะคะ ก็รู้สึกถึงความแบบซีฟู้ดไหมเวลาเราไปทะเลแล้วแบบไปเที่ยวชายหาดนะคะ ร้านซีฟู้ดส่วนใหญ่จะเป็นชื่อแบบป้าเล็กป้าน้อยป้าอ้อยป้าจุ๋มอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกัน เปิดง่ายอ้าว สีก็ดูแบบแซบนะแซบลืมเลยว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่ มีความข้นอันนี้ก็ข้นแบบพอๆกับซีซึ่งส่วนผสมของเขานะคะ ก็มีทั้งน้ำมะนาวนะคะ มีพริก มีกระเทียมนะคะ และที่สำคัญคือมีกระเทียมดองด้วยนะคะ อันนี้คือจากที่ชิมมานี่เป็นเจ้าแรกที่มีกระเทียมดองอยู่ในนี้นะ ก็มีน้ำตาล มีน้ำเชื่อมนะคะ พริกที่เขาใช้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพริกเขียวนั่นเอง ก็เลยออกมาเป็นสีอย่างนี้ มีความเข้มข้นนะ มาเดี๋ยวเรามาชิมกัน สำหรับเจ๊เล็กนะคะ รู้สึกว่าหลังจากที่ชิมไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันมีความเผ็ดเผ็ดแบบว่าถ้า 100% ก็คือเผ็ด 90% เลยนะคะ ส่วนอื่นๆก็คือจะอยู่ในระดับเดียวกันก็คือไม่เค็มไปไม่หวานไปนะคะ มีความเป็นแบบข้นอ่ะมันข้นติดอาหารที่เราจิ้มไปแล้วเรารู้สึกว่าพอเรากินไปมันเผ็ดอย่างเดียวเลยนะคะใครที่ชอบแซ่บๆอ่ะอันนี้น่าจะแซ่บอยู่นะคะ แต่ความเปรี้ยวยังไม่โดดเด่นออกมาเท่าไหร่นะคะ รวมถึงความเค็มที่จะทำให้รสชาติของซีฟู้ดเนี่ยกลมกล่อมก็ยังไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ รสชาติมันจะอยู่ในแนวกลางๆหมดยกเว้นความเผ็ดที่มันจะโดดเด่นขึ้นมานั่นเองนะคะ ก็ถ้าใครที่ชอบแบบแซ่บๆเผ็ดๆฉันชอบเผ็ดอย่างเดียวนะคะอันนี้ก็เหมาะเลยนะคะสำหรับเจเล็กราคาจะอยู่ที่ 49 บาทเท่านั้นนะคะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรสำเร็จรูปในวันนี้นะคะ ถ้าให้เลือก 3 อันดับแรกนะคะ อันดับ 1 เลยนะคะ ขอเลือกให้น้ำจิ้มซีฟู้ดตาเด็กสมบูรณ์เลยนะคะ เพราะว่าเป็นสูตรคีโตนะคะ ดีต่อสุขภาพไม่มีน้ำตาล ไม่มีผงชูรสแล้วก็ไม่มีแป้งด้วยนะคะ ใครที่รักษาสุขภาพอยู่ควบคุมน้ำหนักอยู่ อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะคะ และที่สำคัญคือฟ้าชอบกินกระเทียมอยู่แล้วนะคะแล้วมันจะมีกลิ่นพริกกับกลิ่นกระเทียมมันแบบมาคู่กันนัวกันมากเลยนะคะแล้วก็ไม่ได้มีความเผ็ดเกินไปนะคะ ไม่ได้มีความเปรี้ยวเกินไปและต่อมานะคะที่ 2 ขอเลือกเป็นนี่เลยน้ำจิ้มซีฟู้ดของ CP นะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยยกให้เขาเพราะว่ากลิ่นมะนาวของเขาชัดมากนะคะ อาจจะเสียนิดนึงตรงที่มันแบบมันติดมีความขมๆปลายๆอยู่นั่นเองนะคะ แต่ว่าความแซ่บความนัวเนี่ยก็ไปได้อยู่นั่นเองนะคะสำหรับ CP น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ และอันดับสุดท้ายนะคะ ขอยกให้หอยนางรมเลยนะคะ อันนี้น่าจะเหมาะกับการไปทำยำถ้าจะไปทำยำเนี่ยจะเลือกอันนี้เลยนะคะแล้วอันนี้คือเป็นกลิ่นน้ำปลาชัดมากนะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากกินน้ำจิ้มซีฟู้ดที่มันแบบเค็มๆนะเค็มนำโดด และนี่ก็คือทั้งหมดของน้ำจิ้มซีฟู้ดสำเร็จรูปในวันนี้นั่นเองนะคะ แต่อีกข้อนึงที่อยากจะฝากไว้ก็คือการรับประทานอาหารที่มีรสชาติจัดจ้านนะคะแต่ก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพของกระเพาะอาหารเราด้วยนะคะ เดี๋ยวจะทำให้โรคอื่นๆตามมานั่นเอง ก็กินแบบพอประมาณนะคะ เผ็ดก็เผ็ดพอดีหวานก็หวานพอดีนั่นเองนะคะคราวหน้าเราจะเอาอะไรมารีวิวให้ดูกันอีกก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย